สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไทยก็จะมาเล่า ประสบการณ์การผ่าตัดเนื้องอกแบบเปิดหน้าท้อง ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือณขณะนี้นะคะ ไทยก็อายุ 49 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปผ่าตัดเนื้องอก 3 ก้อนแบบเปิดหน้าท้องนะคะ ก็คือเป็นที่มดลูกนะคะเพื่อนๆ ก็คือตัด มดลูกออก รังไข่สองข้างนะคะ แล้วก็ก้อนเนื้องอก ที่มดลูกอีก 3 ก้อน ก้อนใหญ่ 1 แล้วก็ก้อนเล็กอีก 2 ก็คือ 9 เซนกว่า แล้วก็ 7 เซนกว่า 5 เซนกว่านะคะเพื่อนๆ ก็ ไทยก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในเมืองอุบลนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณคุณหมอภัคพงษ์เกิดทวีนะคะ คุณหมอที่ดูแล ตัวของไทยเองนะคะเพื่อนๆ ที่เป็น คุณหมอเจ้าของคนไข้อะค่ะ แล้วก็ทีมแพทย์ทีมพยาบาล ทุกคนในโรงพยาบาลไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ดูแลอย่างดีนะคะ ก็คือไทยไปใช้สิทธิ์แบบ สิทธิ์ 30 บาทนะคะเพื่อนๆ นอนโรงพยาบาลรัฐนะคะ แล้วก็เป็นห้องรวมค่ะเพื่อนๆ การผ่าตัดนะคะก็คือผ่าแบบใต้สะดือลงไปนะคะ ผ่าใต้สะดือลงไปแบบแนวตรงนะคะเพื่อนๆ เพราะคุณหมอบอกว่าก้อนใหญ่นะคะ ก็เลยต้องผ่าแบบนี้ แล้วก็จะได้เอาออกสะดวกนะคะ ตัดรังไข่สองข้างมดลูกออก เพราะเราก็คือเข้าวัยทองแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือณขณะนี้ที่ไทยมาคุยกับเพื่อนๆก็คือ หลังผ่าตัดได้ 6 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 นะคะ ก็คือ ก็จะมีการ ตึงที่แผลนะคะ นิดนึงก็ยังระบมนิดหน่อย เจ็บนิดหน่อย มีคันยิบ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 นะคะ ก็คือ คิดว่า แผลก็คือคงจะ เริ่มแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณหมอนัดอีกทีก็คือ อีก 1 เดือนถัดไป เพื่อไปฝัง ก้อนเนื้อนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ กลัวกับ การผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง ว่าไม่สวยแผลไม่สวยแผลใหญ่อะไรอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้คุณหมอเก่งทุกคนนะคะ แล้วแผลก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยแผลนะคะ ดีมากคือ ไทยนะคะ ตัวไทยเองนะ ไทยก็ รู้สึกได้เลยว่าไม่น่าเกลียดเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ ไทยบอกว่า คุณหมอผ่าแบบแนวบิกินี่ได้ไหมบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือเราเป็นผู้หญิงเราก็เป็นห่วงแผล คุณหมอบอกว่า ห่วงอะไรครับ ห่วงก้อนดีกว่าไหม ก็จริงของคุณหมอนะคะเพื่อนๆ คือ พอเราถึงเวลาจะผ่านะ เราจะห่วงเรื่อง ก้อน ว่าจะเอาออกไหม เอาออกหมดไหม แล้วก็ การผ่าตัดจะยุ่งยากไหม แล้วจะมีอะไรที่แทรกซ้อนณขณะนั้นไหมนะคะเพื่อนๆคือเรากลายเป็นเราห่วงตรงนั้นมากกว่านะคะ ที่จะมาห่วงว่าเฮ้ยคุณหมอคะ เย็บกี่เข็มคะ คือไม่ค่ะ คือไทยนี้ไม่ถามเลยนะคะเพื่อนๆไม่ถามเลย คือไม่ใช่ไม่อยากรู้ คือยังไงมันก็อยู่กับตัวเราอยู่แล้ว แต่ที่เราให้ความสำคัญก็คือ ณขณะนี้ เราปลอดภัยทุกอย่าง แล้วก็ คุณหมอผ่าตัดไม่โดนอวัยวะส่วนอื่น ของร่างกายเราเลย แค่นี้เราก็ดีใจมากแล้ว คือ ภูมิใจมาก ดีใจมาก แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากนะคะ แล้วก็โชคดีมากนะคะ เราก็เลย อยากมาบอก เพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวกับการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะคะ ก้อนเนื้องอกของไทยก็ถือว่าเป็นก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็เราก็ไวทองก็เลยต้องเอาออกหมดนะคะเพื่อนๆ เพื่อ ความปลอดภัยในอนาคตว่าเราอาจจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัดออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกินยาทดแทนฮอร์โมนด้วยนะคะ ไม่ต้องกินนะคะ ก็คือกลับมาก็มีพวกวิตามินแล้วก็ ยาแก้อักเสบ ทั่วไปนะคะ แก้ท้องอืดอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนร้อนหน่อยนะเพื่อน เพราะเมื่อกี้คืออัดวิดีโอไปทีหนึ่งแล้ว แล้วเปิดพัดลม แล้วมันดังเหมือนอยู่บนเครื่องบิน เลยต้องมาอัดใหม่โดยการปิดพัดลมนะคะ เพราะว่าไทยมานั่งอยู่ตรง ระเบียงด้านนอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กลัวหรือว่ากังวลว่าโอ๊ยมันจะเป็นอะไร เขาจะดูแลเราดีไหม แล้วแผลมันจะน่าเกลียดไหม มันร้ายแรงแค่ไหน ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะคะ คุณหมอเก่งทุกคนนะคะ แม้แต่ ที่วอร์ดที่ไทยอยู่นะคะ กว้างขวางสะอาดสะดวกสบายโล่งโปร่งคือบอกเลยแถมได้เพื่อนด้วยนะคะเพื่อนเพื่อนที่มี story เดียวกัน แล้วก็บางคนเขาก็เป็นอย่างอื่นบ้างนะคะ เราก็ได้ฟังได้รู้เรื่องราวของเขา คือเป็นการเข้าโรงพยาบาลที่สนุกและมีความสุขมากนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ เมื่อตอนอายุ 34 นะคะ ไทยเคยผ่าแบบสองกล้องก็คือเป็นเนื้องอกครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไทยอยู่ห้องเดียวอะค่ะ เงียบเหงามากค่ะ เงียบเหงาเหงาหงอยเลยอะสองพี่น้องนั่งมองหน้ากันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะ คือมาแล้วมาคราวนี้นะ ด้วยความที่ไทยไม่มีคนเฝ้านะคะ ไทยก็อยู่ห้องรวม แล้วเราก็ไม่แน่ใจนะ ตอนแรกอะสองสามีภรรยาก็ไปแอบดูห้องก่อนนะเพื่อนๆไปดูวอร์ดก่อน พอคุณหมอบอกว่านัดผ่าวันนี้วันนี้ก็ไปแอบดูวอร์ดที่จะนอนโรงพยาบาลว่าเราจะอยู่ได้ไหม เราจะนอนได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไปโอ้ก็โล่งนะ ไม่ได้แออัดขนาดนั้น เราก็เลยไป โอ้ยดีดีต่อใจมากๆเลยอะ่ะ คือแบบได้ฟังเรื่องราวคนอื่นได้ประสบการณ์เยอะเลยนะคะ แล้วพี่ๆในบอร์ดนะ พี่ๆพยาบาลนะ ดูแลดีมาก คุณหมอก็มาเยี่ยมทุกเช้าเลยนะคะ ก็คือ ดีใจมากเลยค่ะ กับสิทธินี้ที่ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าใครที่เคยบอกว่า ใช้สิทธิราชการหรือสิทธิประกัน คุณเป็นแค่สิทธิ์ 30 บาท พยาบาลหมอเขาก็ทำงั้นงั้นไม่จริงค่ะ ขอเถียงเลย เพราะว่าเนี่ย มาดามขอ confirm นะเพื่อนๆ <laughs> บอกเลย จริงๆ คือมันดีอ่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆว่านะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากถามอยากรู้เพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้นะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ ไทยจะมาเล่าเรื่องการผ่าตัดแบบสองกล้องสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้นะคะ ไทยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ อันนี้ไทยผ่าตัดเนื้องอกเป็นครั้งที่สองนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกคือตอนอายุ 34 นะคะ ก็คือเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้วเนาะเพื่อนก็คือเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ